หินเห็ดโหลดถ้าบ่น้ำบ่อนี่ไปอาบนี่บ่เศร้า ทิมบาด พอเฒ่ากะ
ตอนนี้หนุ่มแซ่ว่างกับกำลังผ้าไปยามลีเด้อพี่น้อง ฝนตกลิ้นงี้งี้ <laughs> ไปลงลี เอาฝาไปเสริมแนม
เขามีหนังเนาะ สีแหงที่ยังหนูว่าสิตายเบิดนี่แหล้วเขา มันโตกับเคี้ยวแหละเด้
ฝนกำลังตกมาฝนกำลังตกฝนกำลังตกกำลังจะไปลงดีน้ำพอง จะดีรักปลา
ลุงจ้างมาร้องเพลง เอาเอาฝาลีไว้เห็นยัง
แล้วแบกมากันฝน
เอาเอาเอาจะเพลง อันเพิ่นมา จอบลอย จบตากับผัวเพิ่น
เอออันตัวนั้นเพลงมึง
แกงยิกแกงหยอกบอกฮักแล้วอายก็คืนช่างน่ารักก็เหลือเกิน
เพลง เพลงกูก็มีแต่ไปดี
ห้ามใจเอาไว้บ่อยู
พ่วงพ่วงเพลงไอ้ก็มีแต่ว่าไปดีเถิดนะ
่ ยามวาง
ที่ขออวยพรนั่นแหละ
ตอนเมียอายบ่อยู่บ้านส่งสายตา มาประสาน กราบสานไปถึงหัวใจ อยากให้อายหู ว่าคิดว่าน้องจังใดใจมันหอนพอปานไฟส่วนลึกในในฮักอายอีหลี ก็กระเดาบ่คมได้อ
ที่นี้นาดอนแดนว่า
มาเบิ่งลี ตกลีบ่เนาะมาให้ตกน้ำ
นี่นะปลาหลี
โอ้นี่นี่
ปลาหลีก็เอามาไว้ตรงนี้ก่อน
มายามดีพี่น้อง ได้ปลาเข็งน้อยไปโอ้ยกองจุดพูนเลย
พี่น้องเอ้ย ไปวันฟังแค่เสาผู้ฟังเอ้ยอย่าเผาว่า เอ่อนมแช่ว่างบอกแล้วปลาท่วมตัวว่ามึงที่ละผลโอ้ย
ข้าวไล่ลมเนี่ย
ท่านว่าปลาแข็งหน่อยผู้ฟังเอ้ยอย่าเผาว่าปลากาเก่า
หอบใจ ฮะ คือไปเบ็ด
มีหลายทุกอย่าง
มันก็มีน้ำมันมันสิมีปลา
บ่มีจังไหนน้ำหลายกระดอก
อืม
ผู้ฟังเอ้ย
นี่พ่อนี่
อืม ผมหอบไปได้ทุ่ม
ได้อันเนี้ย
ปลาดีนี่ก็ไปน้ำได้เนี่ยมืออื่นมาเฮ็ด
หืม
เนี่ยใส่
เองเลย
นี่บ่
โมเมนต์แบบแง่ไง
อืม
นี่นี่
นี่ฮะก็เอาเอาใส่ตุ่มบ่
โตมีเต็มอยู่
เออเนี่ยประมาณ
เออหน่อยให้ค่อยกิน
มีสามปีแล้ว
นี่คือรี
นาน
ปีที่สามแต่ว่า
รีบ้านเฮาเนาะไอ้เนาะ
ที่ละเจ้า
พื้นมัน บดีเราผาแยงมาล่องเลย
แม่
สติสต
มันแรงแล้วจะบูจักเฮ็ดอิหยังกันละ
ิ
นี่ละค่ะ
ให้เฝ้าจับให้เฝ้าคุบให้เฝ้าเมียน
ปลาเค็ง
ปลาเข็งนั่นจังสิอยู่มือเด้อ
น้ำตา อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าน้ำตาปลาเค็งเนาะค่ะเนาะบ่แม่นน้ำตาปลาคอเด้ ปลาเค็งคือหอดปลาคอพอดีปลาเข็งมันลงลีแล้วคือหอดปลาคอปลาคอมันเห็นจักตัวอยู่เนาะค่ะเนาะ
น่า
ไปตายเบิด
เห็นอยู่ปลาคอมีสามตัวบ่ลงลี
ใหญ่ ปลาคอใหญ่
มีแต่อยู่นอกลี
ปลาคอใหญ่มา
ปลาอยู่นอกลีแต่
หอดแล้ว
อยู่ในลีอยู่ปลาเข็งเอ้ยปลาคอตัวเดียว
ว่าปลา ปลากอปลากอเขาลีตัวหนึ่ง
เออปลาคอเขาลีอยู่ตัวหนึ่ง บ่เห็นโตทำดอก ของเพิ่นตัวน้อย
เข้ามาเข้ามา
เมียนปลาคอไว้ปลาเข็งนี่สิห่อเป่า
งานเพิ่นกำลังยามอยู่
ปลาขนาด
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ขขนาดมันบ่มีหนามมันก็ยังมีตัวหน่อยเนาะ
แม่น
ปลาเข็งเนาะสมาหลายแท้
เออเออ
ปลาคอไปทางไทยเบิดเนาะ
โอเคโอเคเดี๋ยว เออเมื่อถือรถนี่บ่บ่ได้ทายเอาบ่เถียงนะโอเคโอเค
โอ้ยสิหอบ หอบตั้งแต่ปลาเข็ง
โอเคโอเคจ้าจ้า
โอ้ยปลาดุกปลาคอ
มาอยู่วะ อืมใหญ่ที่สุด
เนาะ
ยามปาลี
ยามบาลีพี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ทายบ่แล้วซ้ำตาม
ม่วนขนาดพี่น้อง
เบิ่ง เบิ่งเอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
เบิ่งเอาโตลีแน่ละมันเป็นแน่แน่
มันไหลมาไหลมาแล้วปลาเข็งทำมาหลายแท้
นี่ละ เขาเอิ้นว่าน้ำตาปลาเข็ง
สมน้ำตาปลาคอบ่
ใช่ล่ะพี่น้องนาทามบ้านเก่านี่
น้ำ น้ำตาปลาน้ำตาปลาคออยู่ไสนะบาดเนี่ยบ่มีน้ำตาปลาเข็งนี่นี่
น้ำตาปลาเข็งเนี่ยนี่ ปลาคอใหญ่อันนี้น้ำตาปลาเข็ง น้ำตาปลาเข็งมันลงลีแล้วนี่ฮะ
ตรงนี้ที่ตา
เดือนหกฝนตกฟ้าใหม่
อ่า
ปลาคอใหญ่แนมหาปลาเข็ง ว่าไปสั่น
ปลาเข็งที่ห้องนั่นกินฮอดเด้น้องนาทำกินเก่าเคยไปยอกเย้าอยู่กับปลาคอใหญ่
ว่าไป เออ น่า
เออเก็บเอาเก็บเอา
ว่ากันไปปลาเข็งกับบ่มีบ่บ่บ่ตัวใหญ่เลยตัวน้อยๆจับกับบ่ถือ มีแต่ปลาเข็งหน่อยหาว ปลาเข็งใหญ่บ่หาวเลย
เข็ง ปลาเข็งบ้านเฮาเนาะมันตัวหน่อยเนาะมันแรง
แหละ
อืม แมน
มีแต่ปลาเข็งสิบห้า
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยมีบ้านเฮา
ปลาเข็งมีแต่สิบสามกับสิบห้า
บ่แม่นจิบบ่แม่นอันนั้นเนาะบ่แม่นจิบแม่นตอนนี้เขาเอิ้นว่าลีแม่นบ่
เอ อ ปลาเข็งที่มี
ค่ะจิ๊บมันเป็นยังไงครับจิ๊บ
จิบนี่จิบนี่เฮาสิหยิบ
จิบนี่เขาจะมันสิเป็นด่างคือแหนี่
หยิบเป็นด่าง
อื
ด่างที่เฮาตักเอานะ
ม
แล้วก็เจ้าก็สิโต
แม่น
ห้วย
อืม โอ้ยพ่อใหญ่มันคือ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งมันปากล่าจิบนี่มันเป็นจังได
กอแกกอแก
แค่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 
ยกขึ้นเลย
มันปักล่า
แม่น
โอ้
มันสิยกแม่นี่นะเรามายามลีเลย
<laughs>
ขอยืนควงแขนจะข้าวไม่บอกคุณพี่
ฝาลีแล้วเฮียแล้วพุ่น
ขอยืนควงแขนขอลีขึ้นยาวมาเนี่ย
<laughs> แล้วมืนแล้วมืน
เฮ้ยไอ้คอยเฮียแล้วเด้อฟ้าลีหั่นน่ะ
กู กูกูลองได้ไกล
ละละเซ่ต้องให้หน้าแต่อย่าตกสาเด้อ
ตกให้หน้าเด้อ
นี่เราค่อยจะแบบ
ค่ะ
พะเดอร์ทะเดอร์เนี่ยปลาเนี่ยเอาไปขัวได้มืออื่นนี่
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเจ็ดเจ็ดเอ้
มก
ย บอกให้ร้องสาธิตร้องยี่แหละ พี่น้องสิได้เบิ่ง
เสียงร้องที่วอนหวาน
เออ
เอาเสียงหวา
นั่นแล้ว
น ฝากลม
อืม
คืนผมจึงไม่จากเจ้าเด้อ
เอาเอายาวยาว เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเจ็ดเจ็ด
เด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ อยู่ในบท กูกับพระกูกับพระน้องพระลงไปสุดที่เรียนเลย
ใช่แหละ ฮะ เอา แต่น้องนุ่งมันผ้าลงทงเนาะยามลีกันยังวะ
เอ
อืม
อย่างซื่อๆมันก็บ่นี่เนาะ
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่น
ไม่ใช่ทุ่มแล้วหิวปลาหนักเนี่ย
ห่าวแต่นอมีฮาเอ๊ะเอ๊ะห่าวแต่นอมีฮาว
เอ๊ะหาเธอน้อยหาวหาเธอน้อยหาว
ห่าวแต่นอมีฮาเอ๊ะเอ๊ะห่าวแต่นอมีฮาวห่าวเป็นหมูเล็กน้อย
หาเธอน้อยปลาเข็ง เอ๊ะ
ห่าวเป็นหมูเล็กน้อยเอ๊ะ
เอ๊ะ แล้วแต่มึงที่ว่า กูก็พาไปเลย
ห่าวร้ายจนผ้าลีตกอันอันคันแท้สา
ผาลีผาลีลน
ไหม เหงือบเอาบ่ทัน
ผาลีลนเลยแล้ว
เมียหาวแล้วเมียหาวเมียหาว มาหาปลาเข็งปลาเข็งปลามา ปลาเข็งตอนนี้ลงหลายแห้งหลาย
ปลาเข็งถึกฝนหาว
เนี่ย ปลาเข็งกำลังหาวตอนนี้ ปลาคอบ่เห็นพ่อโอ้ ยจะแม่นเราขากหลายปลาคอจักไปหลีอยู่ใส่
ปีกายนี่ได้ปลาดุกหลายเด้
ปลาเข็งไงสิแนะนำหาปลาคอยังวะ ปลาเข็งไงล่องลีหาวสันขนาด โอ้ยจะแม่นเราขากหลาย ปลาเข็งนี่ได้ที่นะนะแต่ว่าปลาคอจักไปอยู่ไทยเบิด
ปลาเข็งได้ดี
ปลาเข็งได้ที่ ตอนนี้กำลังเมื่อนะคะกับพี่พักกระแยงติบเข่าเสื้อผ้า
เงินเมื่อหน้า
อัน ผ้าน้อยนะคะนะตอนนี้
ไปเผา
กำลังเมื่อ อืมกลับกลับบ้านนะคะนะ
เผาเพื่อนละบาไปเผาเพื่อน
ฟ้าลีกระทิมไม่นี่ละเพราะว่ายามแล้วแล้วนะคะ
อ๋อลุงเปียงมือกับปลสบ่
ปลาเข็งก็ได้มะอูเลย ใส่ทั้งพักกระแยง
ลุงเปียงมือกับปลส
โอ้ยทิมแก้วอีกเลยเนาะ
นี่จะพูวิงวิง
มวนหลายเนาะพี่น้องเนาะมวนหลายโอ้ยจะมันมวนหลาย มากินอันเขาอยู่ริมทงนี่ล่ะทงหน้าเลยล่ะทงคักเลยล่ะ
ข่าวทง
ทีมงานขี่รถก็ลุ่นนะคะนะย่านตกน้ำน้องสาคักเด้อว่าเลี้ยวซ้ายแล้วก็โค้งขวาอุ้ยสุดยอดสุดยอด สนใจมาได้อค่ะเด้อ มาเที่ยวอำเภอโพธิ์ไทรได้สิพาไปพุ่นละสุดสุดยังก็สามพันโบกนะ
อันปักล่า
บัดปากล่า
สามพันโบกก็ขายแหละ
ยังมาเนี่ย
ที่ดิน ที่ดินอยู่สามพันโบกก็ขายแหละเพื่อนก็ขายแหละ
ไปบ่นะ
อ๋อที่อยู่หันก็มีบ่
โอ้สัน
นี่
แมนนี่
ตายนะ
บ้านเรือนไทยกับอัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปกินปลาโขงมานี่ติดริมเลยนะ
อยู่ติด สามพันโบกไปสามพันโบกเลย